ที่โดนวันที่เท่าไหร่
ล่าสุดก็วันที่ 22อะค่ะ
โดนที่พื้นที่สน.
โดนที่ลาดกระบังค่ะสน.ลาดกระบัง
ก็ฝากถึงคนกระทำนะครับว่า ถ้าจะทำอย่ามุ่งร้ายทรัพย์มุ่งต่อทรัพย์สินก็พอแต่อย่าทำชีวิตเพราะว่าบนรถอ่ะ มันมีหลายครอบครัวครับมีลูกมีพ่อมีแม่ที่รอครับ
ฝากสน.นะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะมีฉลองกรุงนะคะร่มเกล้าแล้วก็มีนบุรีลำผักชีแล้วก็ลาดกระบังอะค่ะ ช่วยดำเนินการให้หน่อยนะคะ
ก็ขับรถรับส่งพนักงานจากโรงงานก็จะกลับไปที่ตลาดนำชัยนะครับ ก็ไปโดนยิงที่กำลังจะออกแยกร่มเกล้าครับออกวิ่งเส้นเจ้าคุณทหารวิ่งจะไปแยกร่มเกล้าวิ่งเข้าตลาดนำชัยนะครับ รถก็โดนยิงตรงหน้ากระจกพนักงานก็ตกใจครับ ครับตกใจครับเขาไม่ให้จอดครับเขาบอกให้วิ่งไปเรื่อยๆพี่รีบวิ่งรีบไปไม่ให้ออกขวาอย่างเดียวเลยไม่ต้องจอดกลัวเขาตามมาประมาณนี้นะครับ
ก็จะเดือดร้อนเรื่องของค่าเสียหายอะค่ะเกี่ยวกับตัวรถนะคะเกี่ยวกับตัวรถแล้วก็ของพนักงานที่ไม่ปลอดภัยที่นั่งในรถอะค่ะกลัวอยู่แล้วค่ะ ก็กลัวกลัวจนโรงงานเขาไม่ ไว้วางใจบริษัทเราละ เรื่องของความปลอดภัยที่พนักงานขึ้นบนรถอะค่ะ คือจริงๆแล้วเคสแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วอะค่ะ แล้วเราแจ้งความทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินการอะไรเลยค่ะ จริงๆเราก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนะคะแล้วก็เราเพิ่งได้ งาน รถรับส่งที่นิคมลาดกระบังเมื่อปีแล้วแล้วก็เป็นบริษัทนี้เป็นบริษัทแรกค่ะ แล้วพอวิ่งไปก็ประมาณ ไม่ถึงเดือนนะคะก็จะเกิดเคสที่โดนปากระจกตลอดนะคะแต่ว่าโดยการปากระจกเนี่ยมันมีหลายเส้นทาง มันไม่ใช่ว่าจะเป็นเส้นทางเดียวเราก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรอะค่ะ ค่ะเป็นบริษัทของ OA อะค่ะที่ว่าเขาก็เพิ่งโดนมาเหมือนกันของลาดกระบังอะค่ะตอนเนี้ยคือวอนเลยค่ะอยากให้ตำรวจเข้ามาดูแลหรือมาเข้ามาช่วยเพราะจริงๆแล้วเราแจ้งความไปก็อย่างที่บอกอะคือ1 ปีแล้ว แล้วยังไม่มีการเรียกคุยหรืออะไรเลยอะค่ะ
ครับก็ทางด้านบริษัทนะครับ เมื่อเกิดเหตุขึ้นมานะครับ เพราะว่าเกิดเหตุซ้ำซ้อนและก็หลายครั้งเลยครับ มาตรการที่ป้องกันนะครับ ตอนนี้ทางบริษัทได้เพิ่ม กล้องเข้าไปนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม และก็มีการเปลี่ยนกระจกบานหนึ่งที่มีค่าใช้จ่ายก็บานละ 4-5 หมื่นนะครับ ก็โดนเป็น10กว่าครั้งแล้ว
ชนาทิพย์รุ่งมงคลนะครับ พนักงานขับรถสายบริษัทพลอยแพรที่ถูกกระทำโดยการยิง ลักลอบยิงกระจกรถ อยากจะฝากถึงผู้กระทำด้วยนะครับ ว่าไม่สมควรที่จะทำนะครับ ต่างคนก็ต่างทำมาหากิน ถ้าโดนผู้โดยสารขึ้นมาอาจจะเกิดสูญเสียก็ได้ หรือบาดเจ็บสาหัสก็ได้นะครับ อยากฝาก เตือนภัยด้วยนะครับ
ก็กลัวครับคนขับรถก็ต้องกลัวธรรมดานะครับปืน ก็ต้องกลัวนะไม่ใช่หนังสติ๊กถ้าหนังสติ๊กก็ ถ้าปืนมันทะลุมามันก็พอดีตรงหน้าผมแล้วก็ตรงที่พนักงานเบาะข้างหลังนะครับพนักงานนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี ถ้าทะลุเข้าไปก็ ไม่โดนผมก็โดนคนพนักงานนะครับ
เรามีอะไรจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบตรงนี้ไหมครับ ว่าให้ช่วยทำอะไรได้บ้าง
ก็ ไปแจ้งความแล้วก็อยากให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็เร่งจับคนร้ายให้ได้ครับเพราะว่า ตรงนี้มันโดนยิงมาหลายรอบแล้วครับที่จุดใกล้เคียงประมาณเดียวกันนะครับ มันอยู่แค่คนละฝั่งกันนะครับ เพราะว่าคนร้ายน่าจะได้ใจว่ายิงแล้วก็จับไม่ได้ประมาณนี้แล้วก็ยิงอีกครับยิงซ้ำยิงแล้วยิงอีกมันหลายรอบครับไม่ใช่ว่า1 2 3ครับมันหลายรอบ ก็ไม่ดำเนินการอะไร คนร้ายก็เลยว่ายิงคุณยิงไม่เป็นไรยิงคราวนี้ก็ไม่เป็นไรยิงไม่โดนจับยิงเล่นๆก็ได้ไม่เป็นไรประมาณนี้นะครับ
ส่วนมากเวลาที่โดนนี่ส่วนมากจะเป็นเวลาไหนครับ
เวลา รอบแรกอ่ะประมาณรับเข้านะครับประมาณ 19 นาฬิกาประมาณนี้เกือบจะค่ำจะมืดแล้วครับแต่ต้นรอบรับออกนี่ประมาณ 20:40 ครับ
เรียกว่าคนลงมือเนี่ยก็คืออาศัยช่วงยามวิกาล
ใช่ครับมันจะเป็นมุมมืดแล้วว่ามันเป็นมุมอับหรือทางโค้งตรงใต้สะพานประมาณนี้จุดที่จะยิงมันมีที่ยิงเยอะครับถ้าผมเป็นคนยิงผมก็จะเลือกที่ยิงมันมีที่ยิงเยอะครับหลายจุดประมาณนั้นที่แถวร่มเกล้านะครับ แต่
กับบริษัทนี้ไหมฮะหลังจากที่เกิดเรื่องตรงนี้ไป
ก็ถอดใจนะครับถามว่าถอดใจไหมกลัวไหมถามว่าก็กลัวครับเพราะว่า ผมก็มีลูกมีครอบครัวนะครับนะ ก็ไม่อยากจะสู้ต่อก็อยากจะถอยเหมือนกันนะครับ
อยากจะผมขอให้ฝากถึงคนที่เขากระทำนะฮะว่าเรา
ก็ฝากถึงคนกระทำนะครับว่า ถ้าจะทำอย่ามุ่งร้ายทรัพย์มุ่งต่อทรัพย์สินก็พอแต่อย่าทำชีวิตเพราะว่าบนรถอ่ะ มันมีหลายครอบครัวครับมีลูกมีพ่อมีแม่ที่รอครับ
ค่ะ ฝากสอนอนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะมีฉลองกรุงนะคะร่มเกล้าแล้วก็มีนบุรีลำผักชี แล้วก็ลาดกระบังอะค่ะ ช่วยดำเนินการให้หน่อยนะคะ
ที่โดนวันที่เท่าไหร่ครับ
ล่าสุดก็วันที่ 22อะค่ะ
โดนที่พื้นที่สน.
โดนที่ลาดกระบัง
แล้วหลังจากนี้เราคาดว่าเราจะ
ค่ะสน. ลาดกระบัง ถ้าเกิดตำรวจไม่ดำเนินการโดนแน่นอน